เขาอาจจะเป็นตัวประกันที่น่าสงสารที่สุดที่ฉันเคยเห็น ถูกคลุมหัวถูกมัดแน่นติดกับเก้าอี้ขยับไม่ได้เลย ยังถูกหัวหน้าโจรกลุ่มนั้น ใช้ไม้กระบองฟาดใส่อย่างโหดร้าย แต่ในตอนที่เขากำลังถูกทรมาน ทีมช่วยเหลือก็กำลังมุ่งหน้ามาหาเขาแล้ว นั่นคือรถ Land Rover Defender ทั้ง 3 คัน ที่ถูกดัดแปลงเป็นรถหุ้มเกราะเต็มรูปแบบ ทั้ง 3 คันต่างมีสไตล์เฉพาะตัวไม่เหมือนกัน บึ่งมาด้วยความดุเดือด พุ่งตรงเข้าสู่มือที่ถูกพวกโจรยึดครอง และคนที่นั่งอยู่บนรถก็คือทีมรับจ้างมือฉมังที่โด่งดังไปทั่ว พอเห็นว่าใกล้ถึงฐานของศัตรูแล้ว หัวหน้าทีมวอสก็หักพวงมาลัยอย่างแรงแบบไม่ลังเล ให้ท้ายรถหมุนกลับมาด้านหน้า แขนขวาของเขาตะโกนคำรามพร้อมยิงด้วยปืนกลหนัก M2 Browning ไล่กวาดใส่พวกศัตรู ในขณะเดียวกันโรสก็ลดแผ่นเหล็กกันกระแทกด้านหลังลง พุ่งชนกองบล็อกปูนกระเด็นกระจายเต็มถนน ก่อนพุ่งทะลุประตูเหล็กเข้าไปแบบสุดโหด ทะยานเข้าสู่ฐานทัพด้านในทันที ทีมรับจ้างบนรถทั้ง3คัน เริ่มเปิดฉากสังหารอย่างบ้าคลั่งกราดยิงใส่ศัตรูรอบด้าน ตะลุยเข้าไปเหมือนพายุ บางคนยังคว้าปืนยิงจรวด RPG 22 มาด้วย ยิงใส่จุดสังเกตการบนระเบียงจนพังยับ อาคารพังทั้งหลังศัตรูตายเกลี้ยง ส่วนรถคันที่2เลนเกรนตัวใหญ่ได้ปล่อยหัวจอเหล็กด้านหน้าออกมา พุ่งชนทะลุผนังเข้าไปอย่างรุนแรงทำให้เลนเกรนตะโกนด้วยความสะใจสุดๆ ขณะเดียวกันโรถก็ขับรถหุ้มเกราะขึ้นไปถึงชั้น2ของอาคาร เตรียมสนับสนุนจากด้านบน แต่ตอนนั้นเองเฮลิคอปเตอร์โจมตีของศัตรูก็บินมา คริสคว้าปืน MCA1 ยิงรัวใส่เป็นชุดใหญ่ แต่ก็ยังยิงไม่โดนสักนัด เฮลิคอปเตอร์ยิ่งเข้าใกล้ขึ้นปืนด้านข้างยิงไม่หยุด
อ้อมเรื่อยๆ
ไล่กดใส่พวกเขาเหมือนฝนกระสุน โรถในฐานะนักเลงตัวจริง ดึงรถมอเตอร์ไซค์ที่ติดด้านหน้าออกมา แล้วขี่พุ่งตรงไปยังเฮลิคอปเตอร์ สุดจะเชื่อเลยว่าเขาล้มเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยมอเตอร์ไซค์เพียงคันเดียว โคตรเหนือความคาดหมายจริงๆ และในตอนนั้นเองสมาชิกทีมก็ทะลุเข้าไปในตัวอาคารด้านในแล้วกำลังต่อสู้ประชิดกับศัตรูแบบดุเดือด เดโรก็เหมือนเดิมคว้าปืนลูกซอง AA-12 รุ่นโหดประจำตัว ยิงใส่ศัตรูจนเป็นรูพรุนเหมือนรังผึ้ง จินยางจอมยุทธจากแดนตะวันออก ใช้หมัดและเตะใส่ไม่ยั้งซัดศัตรูจนร้องด้วยความเจ็บปวดสำหรับเขาแล้วอะไรก็กลายเป็นอาวุธสังหารได้หมด แม้แต่กระทะธรรมดาพออยู่ในมือเขา ก็ตีหัวศัตรูแตกได้สบาย ส่วนหัวหน้าโจรที่กำลังทรมานตัวประกันคนนั้น ดูเหมือนจะติดใจการทรมานเอามากๆ มันเพิ่งหยิบคีมใหญ่เตรียมลงมืออีกครั้ง แต่ไม่ถึง3วินาทีพวกโจรทั้งหมดในห้องก็ถูกกำจัดเรียบ รถดึงผ้าคลุมหัวตัวประกันออก และตกใจเพราะเป็นคนรู้จักเก่าของเขาเอง ยังเป็นคู่แข่งมายาวนานอีกด้วย เขามีฉายาว่าลุงเฉิน เฉินก็มาที่นี่เพื่อช่วยมหาเศรษฐีชาวจีนเหมือนกัน ทั้งสองฝ่ายมาเพราะภารกิจเดียวกัน เพราะสัญญาก้อนใหญ่ทีมรับจ้างเลยต้องถอย ไม่แย่งงานกันต่อ แต่ลุงเจ้าเล่ห์คนนี้ไม่มีวันกลับมือเปล่า เขาคว้าปืนลูกซอง AA-12 ของช่างตีเหล็ก ยึดไปแล้วทำเป็นอาวุธเฉพาะตัวทันที หลังจากแยกทางกันทีมรับจ้างก็ปีนขึ้นไปบนแท่นสูง ไต่ขึ้นหอเหล็กสูงลิ่ว เดโรยิงทำลายเสาค้ำของแทงน้ำเพื่อกันไม่ให้ศัตรูบุกขึ้นมาได้ ทุกคนเกี่ยวสลิงแล้วโรยตัวตามสายไฟด้านบน เหินเข้าไปในป่าด้านนอก ศัตรูด้านล่างยิงไล่ตามไม่หยุด โรสโดนยิงเข้าหลายนัด ร้องลั่นด้วยความเจ็บแล้วร่วงลงพื้น คริสก็โดดลงไปช่วยคุ้มกันทันที ส่วนคนอื่นๆยังคงโรยตัวต่อไปเรื่อยๆ จนกระโดดลงสู่แม่น้ำสายใหญ่ โรสค่อยๆคลานลุกขึ้นมา ถึงจะโดนยิง แต่เพราะใส่เสื้อเกราะเลยไม่เป็นอะไรมาก แต่ทันใดนั้นกลุ่มศัตรูชุดหนึ่งยกปืนขึ้น ล้อมทั้งสองคนไว้แน่นทุกด้าน สถานการณ์อันตรายสุดๆ แต่รอสกลับไม่แสดงความกลัวเลย เขาค่อยๆชูนิ้วขึ้นมา เหมือนกำลังจะปล่อยอาวุธลับอะไรสักอย่าง และในพริบตาเดียวศัตรูทั้งหมดก็ถูกจัดการเรียบ ที่แท้มีพลซุ่มยิงหนุ่มอยู่บนเนินเขาคอยคุ้มกันจากระยะไกล เขาชื่อบิลลี่ เป็นสมาชิกใหม่ที่หัวหน้าทีมเพิ่งรับเข้ามา บิลลี่นี่แหละคืออาวุธลับของเขา ทุกคนกระโดดลงน้ำขึ้นเรือสปีดโบ๊ทแล้วเร่งเครื่องแล่นตามลำแม่น้ำ แต่ด้านหลังของพวกเขามีเรือของศัตรูไล่ตามมาหลายลำ พวกศัตรูไม่เพียงยิงปืน แต่ยังยิงปืนครกใส่พวกเขาด้วย แต่ทันใดนั้นพลปืนครกก็ถูกยิงหัวกระจาย ที่แท้บิลลี่อยู่บนเนินและคอยยิงคุ้มกันให้ ช่วยให้ทีมถอยได้อย่างปลอดภัย ในขณะเดียวกันเครื่องบินทะเลรุ่นฮู 16 ก็บินออกมาเหนือผิวน้ำ คริสที่ประจำตำแหน่งนักบินเสริม รีบเลื้อยไปยังตำแหน่งปืนกลที่หัวเครื่องบิน แล้วเริ่มยิงใส่เรือศัตรูทันที ส่วนรถก็นำเครื่องบินบินต่ำแตะผิวน้ำลงจอด เปิดประตูท้ายเครื่องบินให้ทุกคนขี่เจ็ตสกีเข้าไปด้านใน เก็บเรือทุกลำเข้าท้องเครื่องบินอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ด้านหลังมีศัตรูไล่ล่าอยู่ ด้านหน้าโดนสะพานลอยน้ำของศัตรูเหมือนถูกปิดตายทุกทาง
เหมือนกันไว้
หัวหน้าทีมรีบสั่งเปิดปืนใหญ่ที่หัวเครื่องบิน ยิงใส่สิ่งกีดขวางด้านหน้าหลายนัด จนมันเริ่มแตกกระจาย สุดท้ายสะพานลอยน้ำก็พังและเครื่องบินพุ่งทะลุออกไปได้ ในที่สุดเครื่องบินก็ผ่านด่านอันตรายอย่างปลอดภัย แล้วค่อยๆบินกลับขึ้นฟ้าอย่างมั่นคง ทีมรับจ้างอีกครั้งหนึ่งทำภารกิจสุดโหดสำเร็จลุล่วง ขณะบินข้ามน่านฟ้าเหอเป่ย จินยางต้องพาเศรษฐีคนนั้นกลับไปส่งให้เรียบร้อย และเขาเองก็จะได้กลับบ้านไปพักผ่อนเสียที ว่าแต่เขาจะกลับมาร่วมทีมอีกไหม อายุก็มากแล้วเหมือนกัน คงถึงเวลาพักผ่อนบ้างแล้ว คนเก่าจากไปก็ต้องมีเลือดใหม่เข้ามาแทน และบิลลี่นี่แหละคือเลือดใหม่ของทีม เขาหนุ่มหล่อ ยิงปืนแม่นขั้นเทพแถมยังสุภาพนิ่งไม่อวดเก่ง สำหรับเด็กใหม่แบบนี้ทุกคนก็รักเขามากเป็นพิเศษ แต่ในวันนั้นเอง ตอนที่ทุกคนนั่งดื่มกันในบาร์ บิลลี่กลับเรียกหัวหน้าทีมรถออกไปคุยลำพัง ที่แท้หนุ่มคนนี้ อยากทำภารกิจสุดท้ายแล้วถอนตัวออกจากทีมเพื่อไปตามหาคู่ชีวิต รถก็เสียดาย แต่เขาไม่บังคับบิลลี่ เลือกเคารพการตัดสินใจของเด็กหนุ่ม สุดท้ายงานของพวกเขาได้เงินเยอะก็จริง แต่ความเสี่ยงก็สูงไม่แพ้กัน รถจึงค่อนข้างเสียใจที่บิลลี่จะไม่กลับมา เขาไม่ไปดื่มกับทุกคน แต่เดินไปที่โรงเก็บเครื่องบินเพียงลำพัง เขาขึ้นไปบนเครื่องบินตั้งใจจะนั่งเงียบๆคนเดียวสักพัก แต่ทันใดนั้นก็มีใครสักคนโผล่ออกมาจากห้องนักบิน นั่นคือเชิร์ช คนกลางที่คอยมอบภารกิจให้รถเสมอ ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความโกรธ เพราะในภาคแรกของเรื่อง แม้ทีมรับจ้างจะทำตามคำสั่งของเขา ในการกำจัด CEO ผู้ทรยศแล้ว แต่รถกลับขโมยเงิน 5 ล้านของเขาไป เพื่อนำไปให้หญิงที่เขารัก สร้างบ้านเกิดขึ้นมาใหม่ เขาจึงสั่งให้รอสต้องทำภารกิจหนึ่งให้ฟรีๆเพื่อชดใช้ และภารกิจใหม่คือการเดินทางไปยังภูเขา เพื่อค้นหาเครื่องบินที่ตกหาย และต้องหากล่องนิรภัยที่อยู่ในซากเครื่องบินนั้น และเพื่อเปิดกล่องนั้น เขาจะส่งผู้เชี่ยวชาญถอดรหัสหญิงคนหนึ่ง ไปกับทีมของโรสด้วย แรกๆ พอรู้ว่าเป็นการตามหาเครื่องบิน โรสก็ไม่ได้สนใจมากนัก แต่พอได้ยินว่าต้องพาผู้หญิงไปด้วย เขาก็เริ่มไม่พอใจเล็กน้อย แต่เพราะถูกเชิร์ชกดดันอย่างหนัก เขาจึงจำใจไปพบผู้เชี่ยวชาญหญิงคนนั้นชื่อแม็กกี้ ผู้หญิงชื่อแม็กกี้คนนี้ ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนโรส ตอนพบกันครั้งแรกเธอกับโรสเถียงกันไม่หยุด นิสัยเธอทั้งแรงทั้งตรง โรสไม่อยากพาผู้หญิงไปเลย แต่ก็ทำอะไรเธอไม่ได้ ยังไงซะผู้หญิงปากจัดคนนี้ ก็เคยเป็นแฟนเก่าของโกดเฟรน และแล้วทีมรับจ้างก็เริ่มต้นภารกิจครั้งใหม่อีกครั้ง พวกเขาฝ่าป่าดงดิบเข้าไป และพบซากเครื่องบินที่ตก มีหมาป่าป่าหลายตัวกำลังกัดกินศพอยู่ โรสชักปืนลูกโม่ขึ้นมายิงขึ้นฟ้าไปหลายครั้ง ไล่หมาป่าให้หนีไป จากนั้นทีมก็เริ่มเข้าใกล้ซากเครื่องบิน เหมือนทุกครั้งคริสมอบหมายให้บิลลี่ขึ้นไปเฝ้าระวังบนเนินใกล้ๆก่อน เพื่อคอยดูสถานการณ์ ส่วนเขาก็นำคริสและแม็กกี้เข้าไปในเครื่องบิน ทั้งสามพบกล่องเหล็กขนาดใหญ่ใบหนึ่ง ด้านในมีกล่องรหัสที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ พวกผู้ชายใช้แรงทั้งหมดงัดเปิดประตูเหล็กนั้น ให้มันแง้มออกมา แม็กกี้รีบต่อคอมพิวเตอร์เพื่อเริ่มถอดรหัสทันที เธอต้องแข่งกับเวลา เพราะระบบรหัสนี้จะเปลี่ยนรหัสใหม่ทุกๆ 120 วินาที แต่ความรีบร้อนมักทำให้ผิดพลาดแม็กกี้นั้น ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านถอดรหัสดันทำพลาดตั้งแต่ครั้งแรก เธอเผลอไปเปิดระบบ ให้ระเบิดเริ่มจับเวลา เหลือเวลาแค่1 นาที ทุกคนตะโกนบอกให้แม็กกี้รีบออกมาเร็วเข้า แต่เธอไม่ยอมเธออยากลองต่อ เธอไม่ไปทุกคนก็ไม่สามารถทิ้งเธอไว้ได้เช่นกัน จึงต้องอยู่ด้วยกันทั้งหมด สุดท้ายแม็กกี้ก็ถอดรหัสสำเร็จประตูเปิดออก เธอหยิบกล่องลับออกมาได้ ภารกิจสำเร็จอย่างราบรื่น รอสพาทุกคนเตรียมถอนตัวออกจากพื้นที่ เมื่อทั้งกลุ่มเดินพ้นป่าละเมาะออกมา ก็เห็นเงาคนลึกลับหลายคนอยู่ในหมอกข้างหน้า ทุกคนตึงเครียดทันที รีบชักปืนลูกโม่ขึ้นมา เล็งไปยังพวกในหมอกนั้น และอีกฝ่ายก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน พวกเขาก็เล็งปืนสวนกลับทันที ทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากันอย่างตึงเครียด จนกระทั่งฝ่ายตรงข้ามลากบิลลี่ที่เต็มไปด้วยเลือดออกมา โรสใจเต้นวูบ บิลลี่กลายเป็นตัวประกันของอีกฝ่ายไปแล้ว ลูกน้องของอีกฝ่ายชื่อบีโอ ชักมีดสองคมมาบาดหน้าอกบิลลี่เป็นทางยาว โรสมองเห็นเด็กใหม่ของทีมตัวเอง ถูกจับทำร้ายพร้อมมีปืนจ่อหัว เขาจึงจำใจสั่งทีมให้วางอาวุธลง ทุกอาวุธของทีมถูกริบไปทั้งหมด วิเลนมองเห็นมีดของโรส มันคือมีดที่เรียกว่าทูพิก เป็นมีดยุทธวิธีที่ผลิตโดยบริษัทกิฮิเบิน วิเลนไม่เพียงอยากได้มีดดีๆของโรส แต่เป้าหมายหลักของเขาคือกล่องลับนั่น เขาใช้ปลายมีดจ่อกลางอกบิลลี่ขู่ให้โรสยอมมอบกล่องนั้นมา เห็นลูกทีมกำลังจะถูกฆ่า ทีมรับจ้างจำใจต้องส่งมอบกล่องให้ ตอนส่งมอบคริสกับมือขวาของวิเลนคือบีโอจ้องตากันดูเดือด ทั้งคู่ต่างรู้ว่าจะต้องมีวันได้สู้กันแน่ มันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ เพราะความแค้นถูกจุดขึ้นแล้ว หลังจากวิเลนได้กล่องไปเขาสั่งให้ทีมของโรสนอนราบลงกับพื้นทั้งหมด ตอนแรกทุกคนคิดว่าเมื่อได้ของแล้วพวกมันจะจากไป ไม่ทำอะไรเพิ่มอีก แต่ไม่คาดคิดเลยว่า วิเลนจะต้องโชว์ความโหดเป็นการส่งท้าย ก่อนจะเดินจากไป เขาเตะมีดนั้นอย่างสุดแรง ดันปลายมีดปักลึกเข้าอกบิลลี่ โรสรีบวิ่งเข้าไปประคองบิลลี่ เด็กหนุ่มผู้โชคร้ายยื่นจดหมายให้โรสก่อนจะหลับตาเป็นครั้งสุดท้าย โรสเจ็บปวดอย่างที่สุด เขาสูญเสียลูกทีมที่รักเหมือนลูกชายจริงๆ ด้วยความโกรธเขาไปหาเชิร์ชทันที ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยถามเชิร์ชเลยว่าในกล่องนั้นมีอะไรถึงได้รีบรับงานมาแบบนั้น แต่ตอนนี้เขาต้องการคำตอบให้ชัดเจนว่าข้างในมีอะไรสำคัญถึงขั้นนี้ เชิร์ชอธิบายว่ามันคือคอมพิวเตอร์ที่มีแผนที่เหมืองลับ ซึ่งรัสเซียซ่อนแร่ยูเรเนียม 5 ตันไว้ ตั้งแต่สมัยสงครามเย็น ตอนนี้โรสเพิ่งรู้ว่ากล่องนี้จริงๆแล้วมีความสำคัญระดับโลก ขนาดไหน ถ้าเขารู้ตั้งแต่แรกว่าเป็นของแบบนี้ เขาคงไม่รับงานและบิลลีคงไม่ต้องตาย ทีมรับจ้างฝังศพบิลลีไว้ที่ริมแม่น้ำ จดหมายที่เขายื่นให้โรสก่อนตายเขาตั้งใจจะส่งจดหมายฉบับนี้ให้แฟนสาวของเขา มันเต็มไปด้วยความหวังและความฝันสวยงามของเขา เกี่ยวกับอนาคตที่อยากจะมีร่วมกัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างได้พังทลายลงหมดแล้ว คริสรู้ดีว่าพี่ใหญ่ของเขาคนนี้ จะไม่มีวันปล่อยเรื่องของบิลลี่ผ่านไปง่ายๆ เขารู้ว่าโรสจะต้องลุกขึ้นล้างแค้นแน่นอน ในขณะที่โรสและทุกคนกำลังเศร้าเสียใจ วิเลนก็พาลูกน้องไปยังเหมืองลับแล้ว พวกมันบังคับชาวบ้านจำนวนมากจากหมู่บ้านใกล้เคียงให้มาขุดเหมืองด้วยความจำใจเพื่อเร่งหาวัตถุอันตรายที่ต้องการ เมื่อ ABO เห็นคนหนึ่งล้มลงเพราะหมดแรง เขาก็ทำสิ่งที่โหดร้ายที่สุดชักปืนยิงหัวชาวบ้านคนนั้นอย่างไร้ความปราณี กลุ่มนี้มันคือสัตว์ป่าในร่างคนชัดๆ ไม่เหลือความเป็นมนุษย์เลย วิเลนพา ABO เข้าไปลึกกว่าเดิม นั่งรถรางเหมืองเข้าสู่ใจกลางพื้นที่ สาเหตุที่พวกมันต้องทุ่มเทขนาดนี้ ก็เพราะวัสดุนิวเคลียร์ที่ซ่อนอยู่ในนี้ มีลูกค้าพร้อมจ่ายถึง 4 ล้านดอลลาร์ต่อกิโลกรัม ลองคิดดูสิถ้า 5 ตันจะทำเงินได้มหาศาลแค่ไหน เพื่อเงินจำนวนนี้วิเลนฆ่าใครเพิ่มก็ไม่แคร์ เขาทำได้ทุกอย่าง ทีมรับจ้างของโรสตอนนี้ก็หารถบรรทุกคันใหญ่ได้แล้ว และรีบขับไปยังเมืองใกล้พวกเขาเห็นกลุ่มคนแปลกๆที่น่าจะเป็นลูกน้องของวิเลนกำลังเดินเข้าไปในบาร์แห่งหนึ่ง โรสจึงสั่งให้ทุกคนรอในรถ เขาและคริสเดินเข้าไปดูสถานการณ์ทันทีที่เปิดประตูเข้าบาร์ พวกเขาเห็นชายร่างยักษ์ย้ายคนหนึ่งหันมามอง และรอยสักที่คอของมันเหมือนกับของวิเลนแบบแป๊ะๆมันคงเป็นลูกน้องระดับใกล้ชิดแน่นอน พวกเขาเดินไปยังเคาน์เตอร์บาร์ ทันใดนั้นชายสูงเกือบ2 เมตรคนนั้นก็ค่อยๆเดินเข้ามาข้างหลัง โรสและคริสสวมสนับมือเหล็กทันที เพียงไม่กี่หมัดพวกเขาก็เก็บศัตรูทั้งบาร์ได้เรียบหลังเค้นข้อมูลจากพวกมันได้แล้ว ทีมรับจ้างก็มุ่งหน้ากลับไปที่เหมืองระหว่างทางพวกเขาขับรถไปถึงฐานทัพร้างแห่งหนึ่ง สิ่งที่แปลกคือที่นั่นกลับมีเมืองจำลองสไตล์อเมริกันขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ทั้งเมืองเหมือนจริงหมดแต่ไร้ผู้คนอาศัย ดูหลอนสุดๆ ทุกคนรู้สึกได้ถึงความแปลกประหลาด แม็กกี้อธิบายว่าที่นี่คือสถานที่ลับของโซเวียต สร้างไว้เฉพาะเพื่อซ้อมรบในยุคสงครามเย็น เป็นเมืองจำลองสำหรับฝึกป้องกัน และฝึกยุทธวิธีต่อต้านอาวุธเคมีนิวเคลียร์ ทีมรับจ้างหาห้องร้านหนึ่งที่ยังพอสะอาด แล้วพักค้างคืนที่นั่นเมื่อดึกสงัด แม็กกี้สังเกตเห็นว่าโรสยังไม่นอน เขานั่งสูบบุหรี่อย่างเงียบๆ ยังคงเจ็บปวดกับความตายของบิลลี่ เขาเห็นคนรอบตัวตายมากเกินไปแล้ว นักรบแก่อย่างเขาเลยไม่อยากผูกพันกับใครใหม่ เพราะทุกคนที่อยู่ใกล้เขา มักจะต้องจบลงอย่างเลวร้ายเสมอ เขาเชื่อว่านี่คือการลงโทษจากพระเจ้าที่มอบให้เขา คืนนั้นทุกคนหลับสนิทจนถึงเช้า ต่อมาขณะที่โรสออกไปดื่มกาแฟ เขาสูดอากาศยามเช้าอย่างสบายใจ แต่ทันใดนั้นเขาเห็นกองกำลังติดอาวุธจำนวนมาก กำลังมุ่งหน้ามาทางพวกเขาอย่างรวดเร็ว ที่แท้ลูกน้องของวิเลน ได้ตามรอยพวกเขามาถึงที่นี่แล้ว อาคารทั้งหลังถูกยิงจนพรุนเหมือนรังผึ้ง ทุกคนรีบหนีออกทางหลังร้าน ยิงสู้ไปด้วยวิ่งไปด้วย แต่ศัตรูมีจำนวนมากเกินไป แถมยังถืออาวุธหนักทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ เลวร้ายกว่านั้นศัตรูยังขับรถถังมาด้วย รถถังยิงกระสุนถล่มไม่หยุด โรสและทีมตกอยู่ในความตายตรงหน้า ภายใต้แรงระเบิดอันรุนแรงของกระสุนปืนใหญ่ โรสเหลือกระสุนเพียงนัดสุดท้าย เขาตั้งใจจะสู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย แต่ทันทีที่เขายิงออกไปเขาก็ต้องชะงัก เพราะกระสุนนัดนั้นกลับมีพลังทำลายล้างมหาศาล เก็บทั้งศัตรูและรถถังได้ในทีเดียว และในตอนนั้นเองก็มีชายคนหนึ่ง ค่อยๆเดินออกมาหาพวกเขา ชายคนนั้นคือเพื่อนเก่าของโรส ตำนานนักรบผู้โด่งดังนามว่าบุคเคอร์ หลายคนอาจยังไม่คุ้นหน้าเขา แต่จริงๆแล้วเขาคือซูเปอร์สตาร์ระดับตำนานของอเมริกา ชายผู้นี้มีชื่อว่าชัคนอริส และสิ่งที่โด่งดังคือ เขาเคยเผชิญหน้ากับบรูซลีมาแล้วด้วย ชายในตำนานคนนั้นคือบุคเคอร์ หลายคนอาจมองว่าเขาดูแปลกหน้าไม่คุ้นตา แต่จริงๆแล้วเขาคือดาราระดับตำนานของอเมริกา มีชื่อว่าแจ็คนอริส สิ่งที่ทำให้เขาโด่งดังที่สุดคือการต่อสู้กับบรูซลีในสนามประลองโรมัน ในภาพยนตร์เรื่อง Way of the Dragon ปี 1972 บุคเคอร์มาที่นี่เพียงเพื่อช่วยเหลือนิดหน่อย จากนั้นก็เตรียมตัวจะไปต่อ แต่ก่อนจะจากไปเขายังฝากคำแนะนำให้โรสอีกหนึ่งอย่าง นั่นคือให้ลองไปที่หมู่บ้านใกล้ๆขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านดู เพราะทุกคนที่นั่นต่างเกลียดกลุ่มของวิเลนมาก ทีมรับจ้างจึงทำตามที่บุคคลแนะนำ แล้วตรงไปยังหมู่บ้านนั้นทันที แต่พอรถบรรทุกวิ่งไปถึงสี่แยกแห่งหนึ่ง พวกเขากลับถูกยิงกระหน่ำอย่างหนัก บางคนรีบลงจากรถเพื่อดูว่าเกิดอะไรสังเกตสถานการณ์รอบๆ
ขึ้น
ถึงรู้ว่าคนที่ยิงพวกเขาคือผู้หญิงหลายคน หลังจากพูดคุยกันถึงรู้ว่ามันเป็นเหตุเข้าใจผิด ผู้หญิงพวกนั้นคิดว่าพวกเขาเป็นลูกน้องของวิเลน เพราะผู้ชายทุกคนในหมู่บ้านถูกจับไปที่เหมืองจนหมดไม่เหลือสักคน ทำให้ผู้หญิงในหมู่บ้านต้องรวมตัวกันเพื่อปกป้องคนแก่ผู้หญิงและเด็กๆ ที่ยังรอดอยู่ พวกเธอต้องช่วยกันป้องกันหมู่บ้านด้วยตัวเอง หัวหน้าหมู่บ้านมองกลุ่มคนแปลกหน้าที่มีหลายเชื้อชาติด้วยความสงสัย
หญิง
เพราะไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใครมาจากที่ไหน แต่เมื่อรู้ว่าพวกเขามาเพื่อล้างแค้นวิเลน ผู้หญิงในหมู่บ้านจึงลดการระวังลงทันที หัวหน้าหมู่บ้านบอกพวกเขาว่า วิเลนยังตามล่าคนเพิ่มเรื่อยๆ และอาจจะส่งคนมาอีกในไม่ช้า โรสจึงตัดสินใจอยู่ที่นี่ก่อน เพื่อช่วยผู้หญิงพวกนี้ให้ปลอดภัย ก่อนจะไปจัดการเรื่องอื่น ไม่นานหลังจากนั้น 3คันเต็มไปด้วยศัตรูบุกเข้ามาในหมู่บ้านอีกครั้ง
รถบรรทุก
ครั้งนี้พวกมันต้องการผู้หญิงไปทำงานในเหมือง ถึงกับล่าผู้หญิงไล่เข้ามาถึงโบสถ์ ในโบสถ์มีนักบวชสวมฮูดยืนขวางพวกมันไว้ พวกอันธพาลไม่สนใจนักบวชเลยแม้แต่น้อย เดินเข้าไปจะลวนลามเขา แต่ปรากฏว่านักบวชคนนั้นคือคริสที่ปลอมตัวมา สมาชิกทีมรับจ้างคนอื่นๆ ก็ซ่อนตัวอยู่ทั่วหมู่บ้าน พวกเขาโผล่ออกมาโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว เล่นงานศัตรูจนไม่ทันได้สู้กลับ ลูกน้องของวิเลนไม่ใช่คู่มือของทีมรับจ้างเลยแม้แต่น้อย สุดท้ายพวกมันก็ถูกกำจัดจนหมด ฝ่ายสุดท้ายก็โดนยิงพรุนเหมือนตะแกรง ทางด้านวิเลน วัตถุนิวเคลียร์ถูกขุดขึ้นมาหมดแล้ว เขาจึงเตรียมจะหนีทันที ส่วนคนงานที่เหลือในเหมืองวิเลนไม่คิดจะปล่อยให้รอดชีวิต เขาต้องการฆ่าทุกคนไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว ในเวลาเดียวกันทีมรับจ้างก็ขึ้นไปถึงเนินเขา และมองเห็นภาพรวมของเหมืองจากระยะไกล พวกเขาเห็นว่าประตูเหมืองถูกคุ้มกันแน่นหนา มีศัตรูจำนวนมากพร้อมด้วยปืนใหญ่ ดูเหมือนไม่มีทางบุกผ่านเข้าไปง่ายๆ แต่โรสไม่ได้กังวลเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเขาคิดแผนสุดบ้าบิ่นไว้แล้ว ทุกคนเตรียมอาวุธครบมือ แล้วขึ้นเครื่องบินทะเลมุ่งหน้าตรงไปยังเหมือง คริสเชนเคยเลื้อยลงไปที่ห้องปืนหน้าประสานงานกับหัวหน้า
และประเครื่อง
ยิงกระสุนปืนใหญ่ใส่ประตูเหมืองแบบรัวๆ ยังไม่พอโตยังทิ้งระเบิดเพลิงลงไปอีกชุดหนึ่งทำให้ศัตรูที่ประตูเหมืองกรีดร้องโหยหวนกันระงม ยิ่งเข้าใกล้เหมืองมากก็ไม่ชะลอไม่หันหลัง
รถขึ้น
เขากลับเร่งความเร็วและพุ่งตรงเข้าไปเต็มแรง เพราะเป้าหมายของเขาคือพุ่งเข้าไปในเหมืองโดยตรง หลังจากชนอย่างแรงครั้งใหญ่ เครื่องบินก็หักปีกและพุ่งทะลุเข้าหอนเหมือง ก่อนจะหยุดนิ่งในที่สุด ดูเหมือนเครื่องบินลำนี้จะเก่าพอๆกับอายุของรถเลยด้วยซ้ำ
นี้
แต่ถึงจะเก่ามันก็ยังทำภารกิจสุดบ้าคลั่งได้สำเร็จ และทำให้ทีมรอดชีวิตจนสามารถบุกเข้าเหมืองได้สำเร็จในที่สุด เจ้านี่คงต้องเปลี่ยนลำใหม่ได้แล้วล่ะ พวกศัตรูอีกกลุ่มกำลังจะลงมือ ตั้งใจจะฆ่าคนงานเหมืองที่นั่งก้มหน้ารอความตายอยู่ แต่เพียงเสี้ยววินาทีพวกมันก็กลายเป็นเป้านิ่ง ถูกทีมรับจ้างยิงถล่มจนพรุนเหมือนรังผึ้ง ขณะนั้นเองวิเลนกับเอบิโอก็นำขบวนรถบรรทุกเต็มไปด้วยวัตถุนิวเคลียร์ รีบหนีออกจากเหมืองอย่างรวดเร็ว และเพื่อขังทีมรับจ้างเอาไว้ตลอดกาล วิเลนจึงกดปุ่มระเบิดที่เตรียมไว้ จุดชนวนระเบิดที่ติดตั้งทั่วเหมือง แรงระเบิดทำลายค้ำยันทั้งหมด ฝังทุกคนไว้ใต้กองหิน คราวนี้แหละซวยจริงๆ ทีมรับจ้างไม่เห็นเงาของวิเลน ชาวบ้านก็ช่วยไม่ได้ แถมตัวเองยังติดอยู่ในนี้อีก ทุกคนนั่งหมดอาลัยพยายามตั้งสติและถอนหายใจยาวๆ แต่เลนเกรนตัวใหญ่กลับลุกขึ้นอย่างฮึกเหิม ถือมีดเดินไปที่ผนังหิน เขาเป็นคนเดียวในที่มีการศึกษาดีที่สุด
ทีม
ถึงเคยจบปริญญาโทด้วย เขาอยากโชว์ความรู้เชิงวิศวะของตัวเองให้ทุกคนในทีมได้ดูบ้าง เขาวางแผนใช้ระเบิดทำลายผนังหินที่ตรวจสอบแล้วว่าไม่หนามาก เขาบอกทุกคนให้ถอยออกไป
มาก
จากนั้นก็วางชนวนระเบิดไว้ที่แต่พอจุดชนวนกลับไม่ระเบิด
ทาผนัง
ทุกคนหัวเราะลั่นใส่นักศึกษาปริญญาโททันที แต่ทันใดนั้นผนังหินกลับแตกเป็นรอยยาว แล้วรถเจาะทำลายผนังก็พุ่งทะลวงเข้ามา ฉีกผนังออกจนเห็นแสงสว่างด้านนอก และคนที่ขับมาคือเชน ชายที่ดูเหมือนคนเหล็กไม่มีผิดชาวบ้านทั้งหมดถูกช่วยออกมาอย่างปลอดภัย ผู้หญิงทุกคนได้พบสามีและลูกๆอีกครั้ง ที่แท้เชนเป็นคนที่เชื้อส่งมา เพราะเขารู้ว่าทีมรับจ้างเสียสมาชิกไปหนึ่งคน เขาจึงรู้สึกผิดและส่งเชนมาเป็นกำลังเสริม เพื่อช่วยทีมของโรส ครั้งนี้ดาราแอคชั่นระดับตำนานทั้ง3คนของฮอลลีวูดก็ได้ปรากฏตัวร่วมฉากอีกครั้ง และอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้ง3ยืนร่วมกัน เพราะวัตถุนิวเคลียร์5ตันถูกวิเลนขโมยไปหมดแล้ว รัฐบาลจึงตัดสินใจร่วมมือกับทีมรับจ้าง เพื่อวัสดุเหล่านี้กลับคืนมา ทุกคนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังสนามบินก่อนขบวนของศัตรูจะมาถึง ทันทีที่รถศัตรูเข้ามาทุกคนก็เปิดฉากยิงพร้อมรถบรรทุกของวิเลนแตกตื่น
รถกัน
จนพุ่งชนเข้าไปในตัวอาคารสนามบิน วิเลนจึงสั่งทหารทั้งหมดตั้งรับในอาคาร แต่ทันทีที่เข้าไปถึงห้องโถง กระจกด้านหน้าก็แตกกระจาย มีสามชายยิงถล่มใส่พวกเขาแบบไม่ยั้งบุคเคอร์ก็โผล่มาสมทบพอดี เพิ่มพลังให้ทีมได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยพลังพระเอกระดับตำนานของสามลุง วิเลนไม่สามารถสู้ได้จึงรีบถอยหนี โรสไม่ยอมปล่อยเขาไป เขาไล่ตามทันที ส่วนทีมรับจ้างก็ยังคงปราบศัตรูทั่วสนามบิน
ที
ในอีกด้านหนึ่ง ABO นำทหารเข้าไปในโรงเก็บเครื่องบิน เตรียมสตาร์ทเฮลิคอปเตอร์หลบหนี แต่คริสก็เข้ามาขัดขวางทันที ทักษะขว้างมีดระดับพระเจ้าทำให้เขาสังหารศัตรูได้ทีโอจึงทิ้งเฮลิคอปเตอร์แล้วมาสู้ตัวต่อตัวกับคริส
ทีละคน
ความสามารถการต่อสู้ของ ABO ก็ไม่ธรรมดาเลย ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ในจังหวะที่คริสถูกดันเข้าใกล้ใบพัดหมุน ABO ถือมีดสองคมหมายจะสังหารเขา แต่คริสพลิกสถานการณ์ได้ทันเวลา และในที่สุดก็จัดการ ABO สำเร็จ ศัตรูตัวร้ายนี้ต้องพบจุดจบอีกครั้งแบบสาสม ทางด้านโรสเขาไล่ตามวิเลนไปจนถึงห้องซ่อมเครื่องบิน ทั้งคู่ยิงใส่กันอย่างดุเดือด แต่ไม่นานกระสุนของทั้งสองก็หมดพร้อมกัน วิเลนตัดสินใจทิ้งอาวุธทั้งหมด ต้องการสู้กับโรสแบบตัวต่อตัว โรสก็ไม่ปฏิเสธ เขาถอดอาวุธออกทั้งหมด พร้อมปะทะกับศัตรูตรงหน้า นี่คือการตัดสินครั้งสุดท้ายของทั้งสองคน วิเลนโยนอาวุธทั้งหมดทิ้งอย่างเด็ดขาด เขาต้องการสู้กับโรสแบบด่วนตัวต่อตัวจริงๆ โรสก็ไม่ปฏิเสธ เขาถอดอาวุธทุกอย่างบนตัวออกเหมือนกัน เขาต้องการปิดบัญชีกับผู้ชายตรงหน้าคนนี้ด้วยการต่อสู้ครั้งสุดท้าย โรสถูกวิเลนหมุนตัวเตะ 360 องศาจนล้มกระแทกพื้น นี่เป็นท่าไม้ตายคลาสสิกของ JEANCLAUDE แวนนักแสดงผู้รับบทเป็นวิเลนนั่นเอง
แดม
โรสพอจะลุกขึ้นก็ถูกวิเลนเตะซ้ำอีกครั้ง แต่โรสก็ไม่ใช่คนที่จะถูกเล่นงานง่ายๆ เขาฮึดลุกขึ้นอีกครั้งและเข้าประชิดตัวฝ่ายตรงข้าม วิเลนหยิบมีดสั้นของโรสขึ้นมา ตั้งใจจะจบชีวิตโรสให้เร็วที่สุด แต่โรสคว้าลูกโซ่เหล็กใกล้ๆมาถือไว้ทัน ตามคำที่ว่ายาวย่อมได้เปรียบ วิเลนถูกโซ่ของโรสฟาดจนมุมปากแตกเลือดซิบ จากนั้นโรสก็หยิบมีดของตัวเองกลับมา ถึงเวลาแล้วที่เขาจะจัดการศัตรูนี้ด้วยมือตัวเอง โรสแทงมีดเข้าไปเต็มแรง จัดการวิเลนลงอย่างราบคาบ ล้างแค้นให้เพื่อนร่วมทีมหนุ่มที่เสียชีวิต ทีมรับจ้างทำภารกิจใหญ่สำเร็จอีกครั้ง เชิร์ชพอใจกับผลลัพธ์เป็นอย่างมาก จึงมอบของขวัญให้โรสหนึ่งชิ้น เป็นเครื่องบินเก่าที่สภาพโทรมยิ่งกว่าเขาอีก กลุ่มลุงสูงวัยนี้ดูจะเข้ากับเครื่องบินเก่าๆดี พวกเขาเหมาะกับสไตล์นี้ที่สุดแล้วทั้งกลุ่มก็บินออกไปพร้อมเสียงหัวเราะลั่นท้องฟ้า คุณค่าของหนังอยู่ที่ชื่อเสียงของมัน แต่คุณค่าของการรีวิวหนังอยู่ที่ความรู้สึกของผู้ชม เรื่องราววันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ทุกคนคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ